ภารกิจ Channel ช่องสำหรับคนชอบวาไรตี้สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบ่อปลาคาร์ฟนะครับ จะเอาข้อมูลเอาความรู้มาแชร์กับท่านผู้ชมที่ชอบเลี้ยงปลานะครับ โดยเฉพาะปลาคาร์ฟนะครับที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือที่กรองน้ำนะครับจะบอกว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟอ่ะสิ่งที่เราต้องมีนะครับคือกรองน้ำนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับน้ำใสนะครับนี่ น้ำใสกิ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะน้ำใสเลยแล้วก็นี่ครับน้องปลาอยู่นี่นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ น้ำใสมากครับ นะ ปลาชัดเจนชัดแจ๋วเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูไอ้ที่กรองก่อนนะครับว่าทำไมน้ำมันน้ำมันใสผมทำยังไงน้ำถึงใสนะครับ ตรงนี้เป็นกองนะครับแล้วก็จริงๆตรงนี้มันเป็นไอ้ตัวนี้มันเป็นเสาไฟ เสาไฟสวนนะครับ แล้วผมก็เอามาดัดแปลงทำเป็นที่กรองน้ำนะครับด้านในเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นโพรงนะครับมันจะเป็นรู แต่ทีนี้ผมก็เจาะผมก็เอามาเจาะตรงนี้แล้วก็ใส่ท่อเข้าไปเพื่อให้น้ำออกทางนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะฮะ นี่ มันจะมี คือสายสายสายเป๊ปตัวนี้จะเป็นตัว ตัวดูดน้ำมานะครับจะเป็นมอเตอร์ มอเตอร์ดูดน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้ น้ำจะเข้านี้แล้วก็ลงไปนี้แล้วก็ออกทางนี้นะครับ คือผมจะบอกว่าตัวนี้มันมีประโยชน์สองด้านนะครับด้านหนึ่งก็คือกรองน้ำให้สะอาดแล้วก็ด้านหนึ่งก็คือเติมเป็นการเติมออกซิเจนลงไปในน้ำในตัวนะครับตัวนี้จะดีมากนะ เอ่อโอเคทีนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมมาดูว่าตัวกรองเนี่ยด้านในผมใส่อะไรไว้บ้างนะครับ โอเคหนักนิดนึงครับ โอเค นี่ครับ ตัวนี้เปิดออกมาเลย โอเคครับอ่านี่ไงครับด้านนี้ทั้งคือ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือจะเป็น ใยแก้วนะครับสำหรับกรองกรองน้ำนะครับ ทีนี้ผมทำไมผมเอามาวางไว้ตรงนี้เพราะว่า เอามาวางไว้ตรงนี้เพราะว่าเวลาไส้กรองด้านในมันตันอ่ะน้ำมันจะล้นพอน้ำมันจะล้นแล้วก็สกปรกมันก็จะออกมาครับผมก็เลยเอาอันนี้มาดักล้มไว้ เห็นไหมครับมันจะมีสกปรกติดอยู่รอบๆโอเคเดี๋ยวผมจะเอาออกนะฮะให้ท่านผู้ชมดู น้ำจะเข้าทางนี้นะครับลงไปในรูนี้แล้วก็ ออกทางนี้ด้านในจะเป็นกองนะครับ ลอง ให้ท่านผู้ชมดูออกท่านผู้ชมดู โอเค นี่ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้สภาพไอ้ตัวนี้เป็นฟองน้ำเป็นเบาะนะครับ เป็นเบาะนอน แล้วก็ผมเอามาตัดดัดแปลงยัดเข้าไปนะครับ ตอนนี้จะเห็นสภาพว่ามันจะมีตะไคร่เกาะเต็มเลย เห็นไหมฮะเขียวสกปรกเลย เห็นไหมฮะ ถ้าแบบนี้ มันจะเริ่มตันแล้วน้ำจะล้นนะครับ แบบนี้น้ำมันไหลผ่านไม่ค่อยได้แล้วน้ำก็จะล้นออกทางนี้ โอเค ยังมีอีกชั้นหนึ่งครับ อีกชั้นหนึ่งผมใส่ใยแก้วไว้ นี่ตัวนี้เป็นใยแก้วนะครับ ใยแก้วใส่ไว้ชั้นก็สกปรกแล้วเหมือนกันเนี่ย ก็ได้สองตัวนี้ก็น้ำใสแล้วครับ เดี๋ยวผมย้ายดูอีกอันหนึ่งที่อยู่ล่างสุด ตัวนี้ผมจะไม่เอาออกเลยจะทิ้งไว้แบบนี้เลยก็คือเป็นเป็นอ่าปะการังนะครับ ที่ผมไปหามาจากจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ปะการังนะฮะ ก็ใส่ไว้แบบนี้เลย ตัวนี้ไม่เอาออก กองนี้มันเล็กนะ ถ้าพูดจริง ๆ คือมันเล็ก ทีนี้เราต้องล้างทุกวันนะครับ ล้างตอนเช้าทุกวันหรือตอนเย็นของทุกวันก็ได้ หรือว่าเช้าเย็นนี่ยิ่งดีมากนะครับ น้ำจะใส แต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาก็อย่างน้อยก็วันละครั้งนะครับ แต่ถ้าคนที่ แต่ตัวนี้มันจะใช้ได้กับบ่อที่ไม่ใหญ่มากนะครับ บ่อที่เล็ก ถ้าบ่อใหญ่มันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่อยากล้างทุกวันก็ต้องทำให้กองมันใหญ่ขึ้นนะครับ อาทิตย์อาจจะล้างครั้งหนึ่งหรือเดือนล้างครั้งหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ความถนัดความสะดวกนะครับ ก็ตัวนี้ผมเอาไปล้างนะครับ เอาไปฉีดน้ำออก แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในนี้นะ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นในสระมันมันคือสระนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเมื่อก่อนมันเป็นอ่างน้ำพุนะฮะจะเห็นกระเบื้องว่ามันเป็นกระเบื้องแบบสระว่ายน้ำมันเป็นบ่อน้ำพุมันไม่ได้ทำมาเพื่อเลี้ยงปลาโดยโดยเฉพาะ แต่ตอนนี้เขาถอดน้ำพุออกก็เลี้ยงปลาแทนนะฮะ ทีนี้จะเห็นว่าที่กระเบื้องอ่ะมันจะมีแบบเป็นตะไคร่ตะไคร่เกาะเห็นไหมครับ ตะไคร่พวกนี้ ผมไม่ผมไม่เอาออกนะครับ เพราะว่า ตะไคร่พวกนี้มันจะเป็นอาหารเสริมของปลานะครับ ของน้องปลา นะฮะมันก็เป็นระบบนิเวศนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องเอาออก เราแค่ทำให้น้ำมันใสก็พอ เห็นไหมครับ น้องปลา อ้วนท้วนสมบูรณ์ โอเค อีกตัวหนึ่งตัวนี้ออกซิเจนนะครับ เป็นตัวทำออกซิเจน อ่าเป็นการเติมฟองอากาศเข้าไปในน้ำนะฮะ เพื่อให้ออกซิเจนปลานะครับ ตัวนี้ก็ควรจะมีครับสักตัวหนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ นี่น้องปลาเห็นไหมครับ น้ำใสแจ๋วเลย น้องปลาอ้วนท้วน ดีมากนี่ เห็นไหมครับ มาท่านผู้ชมครับ หากผมให้ข้อมูลผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับนักเลี้ยงปลาตัวยงที่ที่เขาอาจจะมีความรู้เยอะกว่าผมนะครับ ก็แต่ถ้าใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมที่จะถามก็ก็ถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมยินดีตอบนะครับโอเคครับ ก็วันนี้เอาข้อมูลมาแชร์นะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับ ท่านที่ชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับท่านผู้ชมครับดูเวลาผมให้อาหารปลาครับปลามันจะมากินแบบ นี่ครับ นี่ นี่ครับ อาหารปลาเราก็เลือกที่ชอบเลยนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เอายี่ห้อที่ท่านผู้ชมเชื่อใจได้ไว้ใจได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบท้ายกันที่ปลาตรงนี้เลยนะครับนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ